สวัสดีค่ะ อร่อยง่ายๆสไตล์หยงหยี วันนี้เราจะมาทำมาม่าบ้าพลังกัน มาดูส่วนผสมกันนะคะว่ามีอะไรมั่ง อันดับแรกนี่เลยค่ะ มาม่า แล้วก็จะมีผักกาดขาว แล้วก็เครื่องเคียงของเราก็จะมีพวกลูกชิ้นปลา หมู ต้นหอม แครอท ฮอทดอกปูอัด เห็ดหอม ก็น้ำพริกเผาค่ะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็ใส่ผงมาม่าลงไป ตามด้วยผัก ใครอยากเปลี่ยนจากผักกาดขาวเป็นผักอย่างอื่นก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็มาม่าวางลงไปเลยค่ะ แล้วก็เครื่องเคียงทั้งหมด จัดเรียงไปเลย
เรียงด้วยเหรอ
เรียงเพื่อความสวยงาม
ลมแรงแรง ลมเข้ากล้องหมดเลยนะเนี่ย
พอเราเรียงส่วนผสมทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยพริกเผา
อู้ใส่อย่างนี้เลยเหรอ
เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปตั้งไฟกันเลย ฝามาปิดนะคะ รอจนมันเดือด
โอเคนะครับ ตอนนี้ก็มาม่าของเราน่าจะได้ที่แล้วนะครับ แม่งน่ากินโฮกเลย จะรอช้าอยู่ใหญ่นะครับ ไปชิมกันเลย เย่ว้าอ่ะอ่ะมา ไหนดูซินะครับ ไอคนเรานะครับ คันจะกินมาม่าธรรมดามันก็น่าเบื่อนะครับ แล้วก็จะใส่นู่นใส่นั่นใส่นี่ลงไปบ้าง ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมนะครับ สูตรมาม่าบ้าพลังแม่งมันไม่มีกฎตายตัวนะครับ เราอยากใส่อะไรเราก็ใส่ลงไป แค่นั้นแหละ นี่เดี๋ยวผมจะหยิบอันที่ผมอยากกินขึ้นมา <laughs> นี่โอ้โหเยอะแยะมากมาย โอเค เรามาชิมกันดีกว่านะครับ นี่เลยอืมอืม อื้อหือ อื้อหือ มันก็มาม่านะครับ แต่ที่อร่อยก็คือมันมีพริกเผาด้วยนะครับมันออกหวานๆแล้วก็เผ็ดๆแล้วเครื่องมันเยอะมากเนี่ย เผ็ดนะครับอืมเอา อืมอืม อืม เผ็ดอร่อยมากนะครับเข้ากับมาม่ารสนี้ด้วย อืมอืม เห็ดหอมก็โอเค นี่คราวนี้ก็ปูอัด แม่งไม่ได้อร่อยเพราะมาม่านะครับ อร่อยเพราะเครื่องมัน <laughs> มา อีกหนึ่งดอกนะครับ ลมแม่งจะแรงไปไหนเนี่ย เยี่ยม ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมานะครับก็ลองไปทำดูได้นะครับเครื่องก็อย่างที่ผมบอกแล้วแต่ท่านผู้ชมจะหามาใส่นะครับตามความชอบของตัวเองเลย ขอบคุณท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วเจอใหม่ part หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้